อาลีบาบาเนี่ยเขา เอาของมาขายให้คนไทยใช่ไหมเขาสร้างแพลตฟอร์มมาเพื่อเอาโรงงานมาอยู่ในแพลตฟอร์มเขาแล้ว คนไทยก็จะไปซื้อของบนแพลตฟอร์มเขา แต่ไทยแองเจิลเนี่ยทำกลับด้านเอาธุรกิจคนไทยหรือธุรกิจใน Southeast Asia ที่มันดีๆเนี่ย
ออกไปสู่
ไปขายให้จีนบ้าง ใช่ไหมเจาะจีนก่อนเจาะจีนก่อนเพราะถ้าเจาะจีนได้นี่มหาศาล
จีนคนเยอะ
เยอะมากนะ
เอาแค่1%ก็พอ
แน่นอนนี่คือสิ่งที่เราทำนะครับ
เอา1 บาทก็พอ
นะ ดังนั้น นักธุรกิจใครที่ติดโควิดกันอยู่เนี่ย ไอ้ที่เห็นหน้ากันอยู่เนี่ยนักธุรกิจต่างประเทศทั้งนั้นนะครับเนี่ย คือจริงๆถ้าเราไม่ติดโควิดเนี่ยมันไม่มาเจอกันอย่างนี้นะนี่คือ
ไม่อยู่ไทย
ดังนั้นจังหวะนี้มันก็เป็นโอกาสละใช่ไหม
ครับ
เป็นโอกาสที่ เรามาสร้างกลุ่มธุรกิจขึ้นมาเพื่อขยายต่อยอดซึ่งกันและกัน
ครับ
ดังนั้นถ้าใครสนใจก็ inbox เข้ามานะ